Join the battle. Be the legend.
อ๋อฮัลโหลครับว่าไงครับ ฮัลโหล หนึ่งหนึ่งเปล่าเฮ้ย ต้องเอาแล้วแหละงั้นน่ะกำลังหิว โอเคครับลูกเจี๊ยบ
กูเพิ่งดูมหาเวทผนึกมาร
เอ้า พี่พี่ต้องไปอยู่ข้างเดียวกับพี่เอ็มสิ พี่จะได้สอนเขาอ่ะ
พี่ไป พี่มาอยู่ฝั่งนู้นทำไมอ่ะผมอยากยิงไอพีด้วยบางทีเนี่ย
นั่นแหละอยู่ฝั่งนี้แหละอยู่อยู่ฝั่งนี้แหละพี่ มาเลยครับ ทุกคนหลบก่อนเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนตะหมอนนี่อ่ะลูกเจี๊ยบ
โอ้พีเอ็ม พีเอ็มพีเอ็มไหนดูดิพีเอ็มไปถึงไหนร่างลงมาวางปุ๊บกระโดดสับปืน ตอนตอนกระโดดต้องสับปืนนะลอยไปอากาศเลย
นี่ไง ให้เม็ดเดียวพอเท่านั้นเนี่ย
แล้วก็ยิงใหม่ปุ๊บ นี่
เออเกินเกิน
อันนี้ก่อน ถ้าอยาก
เออ
เออลงมาก็จริงเลย
แล้วปุ่มซ้ายพี่มันไม่แจ่มอะเลยมองไม่เห็นว่า
คือ
มัน
กูกูเล่นไม่เป็นจริงๆ
พี่เอาไว้เอาไว้ใกล้ๆปุ่ม
กูเล่นเป็นแต่
เขาพูดเหรอไอโอ
ใช่ใช่ใช่
ลองดูพี่ออกออก
คุยก็ได้นะกูสนทนาฝ่ายตรงข้ามด้วย
พี่ลองติดเกียร์ไว้
อันนี้
แต่พี่พี่ยังนั่งเลยต้องยืนตั้ง จะพอติดอยู่
เม็ดเดียว
พี่ต้องฝึกยืนขั้นตอนพี่พี่อย่าเพิ่งฝึกยืนนะ ถ้าพี่พี่คิดเลยถ้าพี่กดไอวอลปุ๊บพี่ต้องกดปุ่มนั่งพร้อมกันเลย
ไปไปไงเขาบอกไปข้างในเฮ้ยพีได้วะ
เออไม่ตายหรอกโอ้โห
โอ้เกือบโดนวงบีบเลยสัส เรียบร้อย <laughs> ระยะจู
เฮ้ย ม้วนมันลงมาพี่แล้วกดกดนั่งแล้วกดกดตั้งซ้าย
โดนสองเมตร
นี่ครับ มีอาจารย์คอยสอนเดี๋ยวก็ไป
ตั้ง
ดูดิ
ติดตามช่องจานอิงได้เลย
อีกนู่น ไปตั้งอยู่นู่นเลย
อ่าแปลว่าพี่แปลว่าพี่ดึงดึงไม่สุดไงพี่ต้องดึงดึงดึงปุ่มขวามาด้วยเนี่ยป้าง
อดีอดี
ดึงตรงก่อนก็ได้พี่ให้ได้ให้มันตั้งให้ได้ให้ให้ได้ตั้งให้ได้ก่อน
กลัวลูกซองเขาอ่ะ
ปุ๊บไอวอลนั่งตั้งเห็นไหมดึงปุ๊บไอวอล
แม่งดูมันเชิงเชิงอยู่
ตั้ง แล้วนั่งด้วยปิดปิดหน้าพี่ได้ก่อนก็ได้แล้วค่อยค่อยค่อย
เดี๋ยว
ค่อยหันหันซ้ายให้ไวแล้วก็กดวิ่ง
พันยาแป๊บ โดนหัวด้วยนั่นน่ะ ยิงยังไงวะลูกซอง
โอ้เล่นครับโอ้เล่นข้างล่างโอ้ โอ้มาสุดเหมือนกัน
ใช่ใช่ ไอ้โบพูดกับใครเนี่ย
อุ้ย เด้งมา อุ้ยไอ้ยยิงยังไงวะกูจะตาย
ไอ้บอสส้มนี่ใครอ่ะ
เฮ้ยแปลกๆนะโดนหัวหรือโดนตัวเนี่ย ซ้ำเลยซ้ำเลย ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะโอ้วิ่งตรงแบบนั้น
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้าคิวนะคิวนะไม่ได้ยิงหัวนะ
กูโคตรแหลก
ตึงไหมพี่
หืมได้ได้ลูกลูกซองอะตึงเลยอะ
ตึง
ลูกซองได้เลยอะ
สำหรับมือถือนะ
ใช่ใช่ลูกซองนี่ตึงเลยอะ ยิงดักยิงดักเลยนะลูกซองอะ
พี่ได้ใช้ป่ะ
ไม่อะ
น่าว่าแล้ว ถ้าพี่อยากต้องแยกต้องแยกนะพี่ ทุกๆครั้งพี่กระโดดพี่กระโดดสับปืนอะ
โอ้โหวิ่ง
กระโดดสับปืน
สงสัยต้อง
โดดไปทำไมเฮ้ย
เฮ้ย กระโดดสับปืนเห็นไหม
เรียบ
กระโดดกระโดดสับปืน
ร้อยเพชรกูล่วง <laughs> มาเลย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 
เฟิร์สบาทแบบเม็ดเดียว
บวกพลังมาเนี้ยมันเลยขึ้นสีแดงไง
เชี่ยกูไอวอลมันไม่ติดวะ พอจะแบบไอวอลไม่ติดไง
ตายไปดี
เรียบร้อย ทำไมวะ
ฉันก็ทิ้งไว้ให้นะเธอไม่เห็นเรื่องนี้
เห็นแล้วล่ะ
ผมผมตั้งคิดว่าแบบ ถ้าถ้าเมื่อเมื่อกระโดด สับปืนอ่ะเอาอยู่กลางอากาศเดี๋ยวพี่แบบเนี้ย ปุ๊บเนี่ยพร้อมพร้อมลากลากถ้าถึงพื้นปุ๊บลาก ปุ๊บลากขึ้นปุ๊บเหมือนเดิมกดไอวอลกดนั่ง ปืนลงมา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ต้องฝึกยืนตั้งก่อนเพราะว่า พี่ยังไม่หัดตั้ง กดกดไอวอลทันก่อน กดไอวอลทันแล้วก็กดตั้งไม่ทันก่อน คือพี่กด
ผมเลยผมเลยบอกพี่ไงว่าพี่กดไอวอลปุ๊บพี่ต้องกดนั่งคือพี่ต้องต้องที่ฝั่งซ้ายพี่อะ
ถ้ากูไม่แหลกมันน่าจะดีกว่านี้นะ
พี่พี่ต้องนั่นนี่ ตั้งพร้อมกันเนี่ย แต่พี่เล่นกี่นิ้วอ่ะ
สองนิ้ว
สองนิ้วก็ต้องตั้งอยู่อะที่ผมสอนพี่อย่างนั้นน่ะ เพราะว่ามันจะพร้อมกันเลยพอพี่กดไอวอลมันอยู่ข้างๆผมนั่งใช่ไหมล่ะ
ตั้งผมเอง
พี่กดลากลากกันเลยอ่ะเนี่ยแบบแบบอยู่ตรงข้างผมเลยใช่ไหมล่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันเรียงกันเนี่ยแบบเรียงกันเนี่ยจำได้ไหม
จำได้
ไปไหนแล้ว
ขนาดมันเรียงกันเลยอ่ะแบบพี่กระโดดปุ๊บพี่กระโดดได้เลยอ่ะกระโดดขวา
เอ้า
เอา
เอ้า
ตายเลย
เพิ่งกระโดดไม่ใช่เหรอ ยิงได้ไงวะเมื่อกี้นี้
ตายเลย
พี่ชอบเล่น Desert อะ Desert มันเท่ดี
เออพี่วันนี้กูเจอแกนตบว่ะเพื่อน
จะถอยทำไมอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยหาตัวไม่เจอ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเมาส์
เฮ้ยโหระยะจูบไม่ตายได้ไงเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อย
โอ้โห โดดมาอย่างนั้นก็ตายไม่น่าโดดเลยเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้เกินไม่ให้เอาลูกซองด้วย
เออไอไอขาดไอขาดไอขาดผมผมเล่นคอมก็จริงนะแต่กากกว่าโทรศัพท์อีก
พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรพี่
ใช่ใช่
ไอโฟนสิบเอ็ด
โคตร
ร้อยยี่สิบเลย
ตั้งตรงไหน
โคตรแหลก
มองรอบมองรอบหนึ่งร้อย ร้อยไปเลย
มองรอบร้อยอยู่แต่ว่า ดี พี ไอ อ่ะไม่รู้ตั้งไง
ดี พี ไอ ผมเล่นถ้าเป็นโทรศัพท์ผมเล่นแปดเก้าเก้าอ่ะ เอ้ยไอ้บิ๊กจบไปไป
หืม โทษทีฟุก
ดีเด้ดีเด้
ไหนไหน
ดีเด้
มึงเล่นทำไมสไนมาดิมึงเอามาสไนอ่ะ
ไอ้คิด กูเล่นสไนได้ไหมแบบสไนคู่อะไรเงี้ย
เอามาดิได้ดิมาดิ ได้ดิเดี๋ยวกูขอยิงกับเขาก่อน
ได้กันเลย
เอ้ยเอามาดิกูเข้าใจแล้วกูรู้วิธีแก้คนนี้แล้ว
ก็บิดใช่ปะ ถ้าบิด
ว้าว เกมมันสนุกต้องการแก้เกม
แล้วก็บิด แต่ตอนสับปืนแบบถ้าสับ
ใช่ป่ะ
พี่ต้องใช้ปุ่มสับปืนไงผมบอกพี่อ่ะ
มันต้องแก้เกมละ
เออ อยู่ที่การแก้เกม
เพราะว่าตอนวิ่งตอนวิ่งผมก็ใช้ปืนวิ่งนะพี่ผมไม่ใช้ปืนไม่ใช้แบบไม่ถือปืนนะถือปืนตลอดอะ เกม ปืนตลอด
นี่ไง
ยิงไหม
การเล่นอะ
จะนั่งใช่ปะ
ว่าจะไปดูวันพีซอยู่
โคตรมันโคตร
ก็เก่งนะพี่
มาใหม่อยากให้มันแบบเก่งมากกว่านี้อะให้มันใช้พลังอะไรของมันเป็นอะ
โอ้ ได้ ใส่กูต้องปรับรับลื่นไงดีไม่ไหว ตอนแรกก็ไหวไอ้ดีแข่งเฉย
บีบีพี่ใช่บิ
อะไรนะพี่
น่าจะรุ่นเดียวกันนะที่แปดอะ
ใช่ผมเห็นเขาสิบแปด วาย ก็รุ่นเดียวกัน
หน้าตาก็ ไม่ออกแน่หรอก
เอ้ย เอ้ยอ๋อ thank you ไอยพี่พี่เอ้ยขอเกาะด้วยขอเกาะด้วยซื้อเกาะให้หน่อย
เอ้ยไม่ต้องใช้หรอกก่อน
เฮ้ย เตรียมจะน่ากลัวแล้ว
กดต้องกด
เอามา เอามาสองหนึ่งกับทนายของผม
มาดิ
แต่นั่ง
โอ้เดี๋ยวพี่ไปหาเลย
นั่ง
เอ้ย
ไม่พอไม่ติด
สอง เอ้ยทำไมผมปั๊มไอ้ไอ้ปั๊มยาไม่ได้อะ แล้วผมตอนนี้ผมอยู่นี่ ผมเล่นตอนไหนเลยนะทุกคน
แกอยู่ไหนวะ
เขาดูวันวันกูแล้วล่ะตอนเนี้ย
นี่ไงพี่ แต่ผมตกผมเล่นผมทำนั้นหมดแล้วพี่
อันเนี้ยตายจริง เอ้าสิบสองคิวไว้นะ
ดีสร้างก่อนเด้อเอ้ยดีดีคน
ลูกเจี๊ยบว่าไง ไอแฮม ฮัลโหล ลูกเจี๊ยบได้กี่หัวครับลูกเจี๊ยบ ฮัลโหลฮัลโหล
พีทแก้ทางเขายังไงพีท
แก้ทางเขาคือ ผมเอ้ย ผมกระโดดปกติอะผมจะบิด ice wall แล้วตัวผมจะอยู่ขอบขอบ ice wall ใช่ไหมแล้วผมกระโดดไปแล้วทีนี้คือเขากระโดดกลาง ice wall อะเขาจะได้ยิงผมก่อนเพราะว่า เขาชักปืนก่อน ทีนี้ผมก็เลยแก้ทางคือผมโดดกลาง ice wall เลย
ฮะ
ดังและอย่างผมเล่นผมไม่ได้เอา carry ไปแล้วทีนี้มันกระโดดออกไปมันก็กระโดดไม่ไกลมันก็โดดแค่ข้างๆ ice wall แล้วได้ยิงแล้วตั้ง ice wall
อ๋อ
แต่ที่รู้ว่ายอมรับความพ่ายแพ้ เจ็ดต่อ
โอ้ย เอาฝากช่องด้วยครับฝากช่องด้วย